และวันนี้ท่านนายกก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการชุมนุมประท้วงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่า
ครับ
หลังจากฟังท่านพูดวันนี้พูดค่อนข้างยาวนะว่าจุดยืนของท่านจริงๆต่อเรื่องนี้คืออะไรกันแน่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ที่พอจับใจความได้คือด้านหนึ่งท่านก็บอกว่าพลังนักศึกษาเป็นพลังบริสุทธิ์นะครับมีสิทธิ์ในการแสดงความเห็นแต่อย่าก้าวล่วงนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าความหมายของว่าก้าวล่วงเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าในความเป็นอาจารย์นี่คิดว่าจนถึงขณะนี้มีใครก้าวล่วงอะไรบ้างหรือยังนะครับ
ครับ คือตอนนี้ผมก็ยังคิดว่าไม่ว่าจะเป็นข้อเรียกร้องนะฮะหรือข้อเสนอต่างๆเนี่ย มันก็ยังอยู่ในกรอบ ปกติทั่วไปนะครับแน่นอนคือกรอบเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนนะฮะ ลักษณะสังคมที่เป็นมาในอดีตอาจจะเป็นข้อเรียกร้องใหม่ๆข้อเสนอใหม่ๆแต่แน่นอนข้อเรียกร้องใหม่ๆข้อเสนอใหม่ๆมันก็จะทำมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนที่อยู่ใน สังคมที่ เติบโตมาแบบหนึ่งนะครับอาจจะขาดความ รู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจกับข้อเสนอเหล่านี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้ รู้สึกภาษาอังกฤษ irritation นี่ก็เลยหงุดหงิดหรือว่า
ทำให้หงุดหงิด กระอักกระอ่วนใจ
กระอักกระอ่วนอะไรบ้างนะครับแต่ว่าสังคมเราตอนนี้เนี่ยฮะมันเป็นสังคมที่ ผมใช้คำว่า อัดอั้นตันใจ นะฮะสังคมที่อัดอั้นตันใจเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากพยายามที่จะก้าวไปสู่ jump to conclusion ก็คือก้าวไปสู่ ข้อสรุปเลยนะครับ ว่าประเทศนี้ต้องออกมาเป็นอย่างนี้ประเทศนี้ต้องออกไปเป็นอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่รีบด่วนสรุปว่าประเทศนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะเร็วเกินไปเพราะว่าไม่ว่าอยากจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการขั้นตอนต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ อาจารย์เองเท่าที่สัมผัสกับกลุ่มคนที่มาเรียกร้องนะครับโดยเฉพาะนักศึกษาเนี่ยอาจารย์คิดว่า
ครับ
คนเหล่านี้ก็เห็นภาพไหมว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาต้องการนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ย
ครับ ครับ
ผลพวงจริงมันจะเป็นยังไงเนี่ยเขาคิดว่าเขานึกภาพออกไหม
คือ
เพราะคนที่ไม่เห็นด้วยก็จะมองว่ามันก็จะทำนำประเทศไทยไปสู่อีกบริบทหนึ่งที่มันจะแตกต่างจากปัจจุบันนี้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
อย่างนี้ฮะถ้าผมดูข้อเรียกร้องในอาทิตย์ที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ หลายๆที่เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประชาชนปลดแอกเนี่ยนะฮะซึ่งมี statement ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเขามี3ข้อเรียกร้อง2จุดยืนแล้วก็1ความฝันเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
3ข้อเรียกร้องที่ว่าเนี่ยก็เรื่องของการหยุด การข่มขู่คุกคามประชาชน ที่ออกมาแสดงสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะครับข้อที่2ก็คือร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนขึ้นมาใหม่และ3ก็คือหลังจากได้รัฐธรรมนูญกติกาที่เป็น ที่เป็นของประชาชนแล้วนะครับก็ให้เกิดการเลือกตั้งที่มันมีความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องที่ผมคิดว่า ไม่เห็นได้จะได้เกินเลยอะไรนะครับจาก
อืม ครับ
เรื่องธรรมดานะครับแต่จุดยืนทั้งสองอันก็คือเรื่องของการไม่มีรัฐประหารกับการไม่ให้มีรัฐบาลแห่งชาติ
ครับ
การไม่มีการรัฐประหารแน่นอนครับผมเองก็เป็นผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารแต่ไหนแต่ไรนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การรัฐประหารเป็นการ ยึดอำนาจโดยคนกลุ่มเล็กๆแล้วก็เป็นกระบวนการที่หักล้างกับความเป็นประชาธิปไตยผมก็เห็นด้วยครับว่าเราไม่ควรประเทศเราไม่ควรจะมีการรัฐประหาร
อืม ครับ อืม ใช่ ไม่ควรมีอีกแล้วนะครับ
นะฮะไม่ควรจะมีคือในอดีตก็ไม่ควรมีแต่มันมีแต่มันดันมี
ครับ
นะฮะแต่ว่าในอนาคตไม่ควรจะมีต่อไปแล้วได้ครับ
ใช่ แต่สิ่งที่เป็นประเด็นคือความฝันนะอาจารย์มันไม่ใช่เรื่องข้อเรียกร้องที่เป็นประเด็นขึ้นมาตอนนี้
ครับ ครับความฝันเนี่ยเป็นเรื่องของต้องการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
ซึ่งผมคิดว่าถ้าเรามองประเด็นนี้จริงอย่าง ตรงไปตรงมาแล้วก็
อืม
อย่างเข้าอกเข้าใจนะครับ มันก็เป็นระบบปกตินะฮะประเทศไทยเป็นปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อืม
นะฮะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ถูกไหมครับอันนี้มันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้มีข้อ อะไรที่มัน ผิดปกติจาก เขาเรียกว่าปกติจริตเนี่ยนะฮะปกติ
โอเค แต่สิ่งที่ถ้าเรามองจากข้างนอกเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามสื่อก็คือปัจจุบันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง
อาจจะนะฮะ
ใช่ในทางปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็แล้วแต่นะครับ
หรือ อาจจะมี mechanism อะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามกรอบนี้ซะทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
ข้อเรียกร้องให้ กรอบกติกาเหล่านี้มันเป็นแบบสากลนิยมแบบที่คนในสังคมยอมรับได้เนี่ยผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ปกติเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเราอยู่กัน70ล้านคน
ครับ
กติกาที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องมีความชัดเจนว่าใครทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเราในฐานะประชาชนมันก็มีกฎหมาย
อืม
กำหนดสิทธิ์ของเรา อนุญาตให้เรามีสิทธิ์อะไรหรือเราเองอาจจะถูกระงับสิทธิ์ในเรื่องอะไร
ครับ
นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องง่ายๆนะครับเราบอกเรามีเสรีภาพในการเดินทางนะครับแต่ว่าเราจะขับรถ ซ้ายบ้างขวาบ้าง
อืม
สวนกันไปสวนกันมาบ้างได้ไหมมันไม่ได้เพราะว่าเราก็อาจจะต้อง
อืม
ด้อยสิทธิ์ของเราในการไปขับอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าต้องให้สิทธิ์อีกคนหนึ่งเขาเดินทางมาเหมือนกันฮะในกติกาใหญ่ๆในของรัฐธรรมนูญมันก็เป็นเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
มันก็เป็นเรื่องของข้อตกลงหรือกรอบว่าใครทำอะไรได้แค่ไหนอย่างไรและมีปฏิสัมพันธ์กับ
อืม
องคาพยพทางสังคมอย่างไรนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะฮะถ้าผมไปดูข้อเรียกร้องจริงๆเนี่ยผมเห็นข้อเรียกร้องเหล่านี้นะครับแล้วก็ในเวทีอื่นๆนะฮะผมก็รู้สึกมีความสบายใจในระดับหนึ่งว่า เราเนี่ยคงข้อเรียกร้องเหล่านี้น่าจะเดินหน้าไปได้นะครับแล้วก็พื้นที่ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะในการตั้งสสรในอนาคตเนี่ยถ้ามันเปิดขึ้นตรงนั้นได้จริงๆก็จะเป็นพื้นที่หรือเป็นเวทีเป็นแพลตฟอร์มนะฮะที่คน ที่เห็นต่างๆกันมาร่วมกันร่างกติกา
ครับ
ที่พวกเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างไรนะฮะแต่ว่าเผอิญสักครู่เนี่ยนะฮะก่อนจะเข้ารายการไม่กี่นาทีก่อนจะเข้ารายการผมก็เพิ่งได้รับทราบข่าว นะฮะว่า มี ทนายอานนท์เนี่ยนะฮะซึ่งออกมาเป็นผู้เคลื่อนไหว
ครับ
ก็ถูก จับกุมไปดำเนินคดีนะฮะ อันนี้ถ้าพอจะทราบก็เป็นคดีที่แกออกมาพูดนะฮะในวันที่3สิงหาคม
ครับ
นะฮะซึ่งอันเนี้ย วิธีการ
อันนี้เป็นการจับครั้งที่2ในรอบ2สัปดาห์แล้วนะ
เป็นเวลาสัปดาห์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับและในขณะเดียวกันผมก็เพิ่งได้รับ สำเนาหมายเรียกนะครับ คุณพริษฐ์เนี่ยนะฮะหรือคุณเพนกวินเนี่ยครับ
ครับ
และพวกก็ซึ่งรวมไผ่
ไผ่ดาวดิน
ดาวดินไปด้วยเนี่ยนะครับ ผมก็เลยโทรไปขออนุญาตเขานิดนึงว่าเดี๋ยวอาจจะต้องขอพูดเรื่องนี้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะทำให้ไม่จบนะ
อืม
ฮะข้อเรียกร้องข้อแรกก็คือหยุดการข่มขู่คุกคามการข่มขู่คุกคามไม่ใช่แค่ไปทำร้ายร่างกายเขานะฮะแต่การใช้กฎหมายหรือการใช้อำนาจที่มันเกินขอบเขตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เนี่ยฮะทำให้
ครับ อืม
ต้องเผชิญกับชะตากรรมต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คือการข่มขู่คุกคามและการใช้อำนาจเกินกว่าเหตุทั้งสิ้นถ้าข้อเรียกร้องข้อนี้นะครับรัฐบาลไม่สามารถจะทำได้
อืม อืม
แล้วเราจะมีทางออกจาก ความขัดแย้งณปัจจุบันไปได้อย่างไรนะผมคิดว่า
อืม
รัฐบาลต้องให้ความใส่ใจนะครับข้อเรียกร้อง3ข้อนี้
ครับ
จริงๆแล้วทำไม่ได้ยากเลยนะฮะ
อืม
ถ้าตั้งใจจะทำกันจริงๆนะครับการหยุดข่มขู่คุกคามนี่ไม่ยากคุณเคยข่มขู่คุกคามใครคุณเคยบูลลี่ใคร
อืม ครับ อืม
คุณเคยใช้กำลังประหัตประหารใครคุณเคยใช้กฎหมายไปกลั่นแกล้งใครคุณก็หยุดเท่านั้นเอง
อืม ครับครับ
ถ้าหยุดมันก็เป็นการหยุด
แต่ทั้งตำรวจที่มีหน้าที่ก็จะอ้างว่าถ้าเขาไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็จะถูกกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าจริงๆอาจารย์กำลังบอกว่า ทางผู้มีอำนาจจริงๆส่งสัญญาณลงมาได้ใช่ไหม ถ้าต้องการที่จะทำให้เรื่องนี้มันมีเวทีของการพูดคุยกันใช่ไหม
คืออย่างนี้ครับ คือกระบวนการในการดำเนินคดีเนี่ยมันก็มีขั้นตอนเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้เนี่ยวิธีการเหล่านี้เนี่ย กระทำราวกับว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเป็นอาชญากร ที่เป็นอันตรายต่อประเทศผมก็ได้มีโอกาสอ่านสำเนาหมายเรียกนะฮะของคุณพริษฐ์แล้วก็ของคุณไผ่ดาวดินเนี่ยนะฮะ สักครู่เนี่ยคือ ข้อความในหมายเนี่ยนะฮะเช่น กระทำการอันจะอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงหรือต่างๆพอดีเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่18กรกฎาคมซึ่งผมก็ไปทำหน้าที่สังเกตการณ์ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยนะแล้วก็ได้มีโอกาสพบกับ
อืม
ไผ่ดาวดินเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะส่งไปถึงเรื่องความรุนแรงผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยที่มันดู นอกเหนือจากข้อเท็จจริงเหล่านี้เนี่ย มันถึงมาอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายได้เพราะอย่าลืมว่ากระบวนการทางกฎหมายเนี่ยเป็น
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางตำรวจเนี่ยเป็นต้นทางของความยุติธรรมนะถ้าต้นทางของความยุติธรรมทำให้เกิดความอยุติธรรมตั้งแต่ต้นเนี่ยปลายทางมันจะมีความยุติธรรมได้อย่างไรอันนี้ผมคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ ผู้ที่มีอำนาจเนี่ยต้องใส่ใจเป็นอย่างยิ่ง และผู้มีอำนาจที่ปรารถนาที่จะเห็นสังคมนี้คลี่คลายออกไป โดยที่ ไม่ได้ต้องบาดเจ็บล้มตายกันนะฮะผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องคิดใหม่และทำใหม่อย่างเร่งด่วนและทันทีครับ
บรรยากาศที่กำลังเกิดขึ้นที่เข้าข่ายการคุกคามอย่างที่อาจารย์อธิบายเนี่ยนะคะอาจารย์คิดว่าจะส่งผลอย่างไรต่อการออกมาชุมนุมของการเคลื่อนไหวของกลุ่มทั้งนักศึกษานักเรียนตอนนี้ก็กำลังตื่นตัวอย่างมาก
ครับ ก็นี่ไงครับก็คือถ้า ผมก็เคยเรียนไปเหมือนโยนลูกบาสใส่กำแพง คุณโยนเข้าไปแรงเท่าไหร่มันก็กระเด้งออกมาแรงเท่านั้นนะครับ ถ้าการข่มขู่คุกคามมีมากขึ้นเท่าไหร่ก็เหมือนคุณออกแรงมากๆโยนลูกบาสเข้าไปที่กำแพงมันก็กระเด้งออกมาชนหัวคุณแรงครับแรงขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปคาดหวังว่าคุณจะเป็นผู้กระทำผู้อื่นฝ่ายเดียวที่คงเป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นปฏิกิริยาตอบโต้ธรรมชาติของมนุษย์นะฮะธรรมชาติของสัตว์สรรพสัตว์ทั้งมวลด้วยซ้ำก็คือถ้าเกิดได้รับการกลั่นแกล้งหรืออันตรายก็อาจจะมีการตอบโต้ที่มันรุนแรงขึ้นนะครับความคาดหวังที่จะเห็นว่าเราจะมีหนทางอื่นๆนะครับ หนทางที่ หลายๆฝ่ายร่วมกันนะฮะคลี่คลายนะฮะ มันก็อาจจะค่อนข้างตีบตันลง
อืม
ครับ
มันมีขบวนการในสภาซึ่งตอนนี้ก็เดินหน้าอยู่ใช่ไหมครับฝ่ายค้านก็ยื่นเสนอให้มีการ
ครับ ครับ แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ยติมีการแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมรัฐบาลเองท่าทีก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะแต่ว่าฟังดูเสียงส่วนใหญ่แต่ละพรรคเนี่ยก็จะเห็นด้วยกับการแก้เนี่ยตรงนี้อาจารย์ไม่คิดว่ามันจะช่วยลดระดับของการเผชิญหน้ากันหรอครับมันก็มีช่องทางของการเดินหน้าไปอยู่แล้วเรื่องนี้ใช่ไหม
ครับ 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 ครับอันนี้แหละฮะอันนี้เนี่ยเป็นช่องทางที่สวยสดงดงามที่สุดครับนะฮะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ยปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับที่ กลุ่มผู้ประท้วงออกมาพูดบนเวทีเอ่ยหรือว่า ปฏิกิริยาต่างๆที่เราเห็นในทางสังคม
ครับ
หรือแม้กระทั่ง ระบบการใช้อำนาจต่างๆที่เกินขอบเขตเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นส่วนมาก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงเวลาแล้วครับที่เราอาจจะต้องมีกติกาที่ประชาชนร่วมกันร่างขึ้นมาแน่นอนครับเราประเทศเราเนี่ยสังคมเราผ่าน ความขัดแย้งแตกแยกร้าวลึกนะครับมาเป็นระยะเวลาเกือบ20
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีความเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันหรือความเกลียดชังกันเนี่ยจะอยู่ในสังคมเดียวกันไม่ได้
อืม
ผมเคยพูดเสมอว่าสังคมที่จะมีความสงบสุขเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนในสังคมต้องรักกัน นะฮะแต่ว่าเราหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกันกับคนที่เราเกลียด ได้อย่างไรมากกว่า
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย กติกาที่เป็นรัฐธรรมนูญนะครับถ้าเราสามารถที่จะให้เวทีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเป็นที่ที่ฝ่ายต่างๆนะครับที่เห็นต่างที่ทะเลาะกันเบาะแว้งกันมาเป็น10 กว่าปีเนี่ยนะครับได้มา เอาล่ะถ้าเราจำเป็นจะต้องอยู่ในบนผืนแผ่นดินแผ่นพื้นนี้ด้วยกันเนี่ย
อืม
ฉันคงจะรักเธอไม่ได้นะแต่ว่าเราจะมีกติกายังไงที่
อืมอืม ใช่ ลง
ระหว่างเธอกับฉันก็ยังอยู่บนพื้นแผ่นดินนี้ได้เหมือนกัน
ครับ คือลงมานั่งร่วมกันร่างกติกาที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมเนี่ยอืม <laughs> ไม่
ครับ ร่วมกันได้ไม่ต้องรักกันไงฮะ <laughs> อยู่กันกับคนที่เราเกลียดให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นช่องทางที่ผมคิดว่าเป็นช่องทางที่ดีที่สุด
เออ อืม ครับ
นะครับแล้วก็เป็นช่องทางที่จะมีความยั่งยืนมากที่สุดนะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ มีความหวังว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล รวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
ครับ
อาจจะถึงเวลาแล้วที่ทั้งองคาพยพนะฮะที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลแล้วก็เป็นตัวแทนอำนาจนิติบัญญัติเนี่ย
อืม
ร่วมกันนะครับมาคุยกันฮะว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเดินหน้าเพื่อเสนอนะครับเสนอตัวเข้ามาคลี่คลายปมตรงนี้กับสังคม
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือในระดับใดก็ตามเช่นร่วมมือกัน สนับสนุนให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
256 และการตั้งสสรขึ้นมาใหม่
ครับ อืม
นะครับ หรือนะครับกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราอื่นๆที่เป็นอุปสรรค
อืม ครับ
นะครับหลังจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ผ่านพ้นไปแล้ว
อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า บรรดา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็จะเป็น ผู้นำ
อืม
ในการคลี่คลายปัญหาที่กำลังขมึงเกลียวและอาจจะหาทางออกไปได้
ครับอืม
ถ้าความสมัครสมานสามัคคีของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เปิดทางให้เกิดการแก้ไข
อืม ครับ
รัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นทางออกของสังคมเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเป็น
อืม
นิมิตหมายที่ดีที่อย่างน้อยนะครับองคาพยพทางนิติบัญญัติของเรา
อืม
ก็ยังเป็นที่พึ่งพาและหาทางออกให้กับสังคมได้ครับ
คือทั้งสสสวนี่ควรจะมีบทบาทนำออกมาระบุเลยใช่ไหมคะว่าควรจะต้องทำอะไรหรือว่าเตรียมที่จะทำอะไร
ใช่ครับผมคิดว่าตอนนี้ถึงมันเป็นระยะเป็นได้เวลาแล้วครับที่ทั้งสสและสวอาจจะต้องขยับมาไม่ใช่ขยับออกมาด่ากันนะครับแต่มันว่าขยับออกโทษทีไม่ได้ขยับออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะ
อืม เออ
แต่ว่า ขยับออกมา แสวงหาความร่วมมือ
ครับ ครับ
นะครับ
ผมว่าตัวสสเองคงไม่ใช่เป็นประเด็นมากนักผมเชื่อว่าเป็นตัวแทนประชาชนผมคิดว่าคงฟังเสียงประชาชนพอสมควรนะ
ครับ ครับครับ
แต่ตอนนี้ประเด็นอยู่ที่ตัวสวนะครับซึ่งสวผมก็ไม่แน่ใจว่าจะฟังเสียง
ครับ
ของสังคมแค่ไหนอาจจะฟังเสียงคนที่แต่งตั้งมามากกว่าก็ได้ใช่ไหม
ครับ คืออันนี้ก็เป็นความกังวลของคนหลายๆคนในสังคมว่าที่มาของสวชุดนี้เนี่ยมันมีความค่อนข้างจะคลุมเครือ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีความคือคลุมเครือในเรื่องของที่มาแต่ว่าชัดเจนว่าใครเป็นคนตั้ง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความเชื่อมโยงคือความยึดโยงกับประชาชนค่อนข้างน้อยในขณะที่มีอำนาจค่อนข้างมาก
เออ อืม ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่าง ความรับผิดชอบนะฮะ ระหว่างอำนาจนะฮะ authority ความรับผิดชอบ responsibility แล้วก็การโปร่งใสตรวจสอบได้คือ accountability เนี่ย
อืม ครับ
ทั้ง3อย่างเนี่ยมันต้องมีความสมดุลกัน ถ้าคุณมีอำนาจมากๆความรับผิดชอบคุณก็ต้องมาก และคุณก็ต้องได้รับการตรวจสอบมาก
อืม
แต่เผอิญสวชุดนี้เนี่ยอำนาจมาก ความรับผิดชอบมากหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับแต่ความโปร่งใสตรวจสอบได้น้อยมาก
ครับ
นะฮะมันก็เกิดอาการไม่สมดุล
อืม
พอเกิดอาการไม่สมดุลก็เป็นที่พึ่งพาของคนในสังคมได้น้อยเป็นที่ไว้วางใจของคนในสังคมได้น้อยนะฮะเพราะว่าตราบใดที่สามอย่างนี้มันไม่มีความสมดุลกันสวจะมาเคลมว่าสิ่งที่มาที่ไปและอำนาจของเขาเนี่ย
ครับอืม อืม
จะได้รับการ justify
อืมอืมมีความชอบธรรมอยู่อืมอืม
มีความชอบธรรมเนี่ย คงเป็นไปได้ยาก
อืมอืมครับ
อาจารย์ในฐานะนักสันติวิธีคงจะได้ศึกษากรณีศึกษาหลายๆประเทศ
ครับ
มากนะคะว่าขัดแย้งกันยังไงแล้วก็นำไปสู่ความรุนแรงเนี่ย
ครับ
พื้นที่ของไทยณเวลานี้ค่ะจะต้องระมัดระวังอะไรกันให้มากคะ
ครับ อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับว่า นะฮะข้อเรียกร้องข้อที่1ของเกือบทุกเวทีเลยคือหยุดการข่มขู่คุกคาม
อืม
การข่มขู่คุกคามไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วันนี้นะฮะการข่มขู่คุกคาม เกิดขึ้นมานานมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการรัฐประหารปี 2557 การข่มขู่คุกคามเกิดขึ้นมาโดยตลอด
ครับ
นะฮะผมเองก็มีประสบการณ์ตรงนะครับกับการที่มีอารักขา นะฮะจะไปไหนมาไหนก็จะมีคน คอยติดตามเรื่อยๆแต่ช่วงนี้สงสัยคงจะค่าน้ำมันแพงคงเลิกตามไปแล้ว
ก็มีเป้าหมายอื่นที่ใหญ่กว่ามั้ง
มีเป้าหมายอื่นที่สำคัญกว่าแล้วก็ น่าสนใจมากกว่านะฮะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นกับหลายๆคนนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการข่มขู่คุกคามแต่ว่าหลายๆกรณีผมก็ อาจจะเล่นขำๆไปบ้างแต่ว่าอันเนี้ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับคนต่างๆมา
อืม ครับ
7-8 ปีแล้วเนี่ยนะครับทำไมเขาถึงกลายเป็นข้อเรียกร้องข้อที่1ว่าหยุดข่มขู่คุกคามสักทีหยุดการใช้อำนาจ
อืม อืม
ที่ไม่เป็นธรรมสักทีเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มตรงนี้ได้ครับก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเราสามารถจะหาทางออกได้แต่ถ้าเริ่มตรงนี้ไม่ได้ครับผมคิดว่า
อืม อืม ครับ อืม
ประวัติศาสตร์ไม่ใช่ของเราเองอย่างเดียวนะฮะของประเทศอื่นๆมันก็ซ้ำลงรอยๆนี่แหละครับว่าโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงโอกาสที่จะเกิดความแตกแยกมันก็จะมีมากขึ้น
ครับ
ผมก็ได้ยินท่านนายกนะครับพูดหลายครั้งว่าอุดมการณ์ในชีวิตของท่านเนี่ยคือการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะครับ การกระทำ ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับที่จะนำไปสู่ความรุนแรงมากขึ้นในสังคมเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านยังยึดอุดมการณ์ของท่านว่าจะทำการที่เป็นประโยชน์แห่งประเทศกับประเทศชาติเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ท่านได้ลอง ถอยกลับมาดูสักนิดหนึ่งว่า ลองหาทางที่มันเป็นทางออกดีกว่าที่จะเดินไปในทางที่มันเป็นทางตันครับ
วันนี้ท่านนายกพูดถึงบทบาทของสื่อด้วย
ครับ
ท่านก็บอกว่าสื่อไม่ควรจะไปรายงานซ้ำไปซ้ำมามันก็ทำให้เรื่องมันบานปลายแต่ว่าผู้ประท้วงก็มองอีกด้านหนึ่งหาว่าสื่อ
ครับ
ถูกปิดกั้นสื่อไม่กล้ารายงานเนี่ยตอนนี้สื่อก็วางตัวลำบากอยู่เหมือนกันอาจารย์มองยังไง
ครับ คือผมคิดว่าสื่อสารมวลชน ไม่ใช่แค่สื่อสารมวลชนนะคนอื่นๆก็เราทำหน้าที่ของเราอะครับนะครับ เสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกตินะฮะคุณรายงานข่าวรายงานข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วได้รับการวิพากษ์วิจารณ์นี่ถือว่าคุณได้ทำงานแล้วนะครับ ยกหรือว่าถ้าเกิดคุณ สื่อบางสำนักก็เอียงกระเท่เร่จริงๆผมก็ไม่มายนะฮะกับการที่มีสื่อเอียงกระเท่เร่คุณก็ระบุเจาะจงไปเลยว่าคุณเป็นสื่อที่ไม่เป็นกลางก็ไม่ได้ว่าอะไร คนที่อยาก
ให้มีจุดยืนชัดเจนเลยใช่ไหม
ก็มีจุดยืนชัดเจนกันไปเลยฮะว่า คุณสนับสนุนกลุ่มนี้หรือพรรคนี้อะไรก็ว่ากันไปนะฮะอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ใช่ใช่
CNN ก็สนับสนุนเดโมแครต
เออก็ไป
Fox ก็ออกในทาง Republican เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนฮะเวลาแต่ว่าเขาก็ยังรายงานข้อเท็จจริง
ใช่
ถ้าลองดูได้ฮะอันนี้ลองดูขำๆนะฮะเวลาเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าเปิดรายงานข่าว CNN เนี่ยนะฮะ คะแนนเดโมแครตเนี่ยจะนับเร็วกว่าคะแนนรีพับลิกันนิดหน่อย ถ้าเปิด Fox เนี่ยก็จะคะแนนรีพับลิกันก็จะรายงานเร็วกว่าหน่อยแต่ท้ายที่สุดแล้วผลการเลือกตั้งมันก็ free and fair มันก็เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเรียก
ตรงข้ามกัน ใช่ ใช่
ผู้คนที่สนับสนุน
ครับ
ค่ายของตัวเองบ้างนิดหน่อยซึ่ง เอาเลยครับเต็มที่ถ้าคุณคิดบอกว่าคุณจะ เป็นสื่อที่ไม่เป็นกลางก็เอาเลือกกันให้เต็มที่แต่ว่า อย่ามาแอ๊บว่าคุณกำลังทำหน้าที่เป็นกลางนะฮะคุณก็บอกไปเลยว่าคุณไม่เป็นกลางก็จบ